น้องเจิ้นทำไมต้องเขินพี่ฟอร์มเวทีด้วยครับหนูไม่ได้เขินนะทุกคนใครเขาเขินกัน เขินมันไม่เท่ทุกคน
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย
เขินมันไม่เท่ทุกคน เขินมันไม่เท่ ขอจุง เป็นนักศึกษานะวันนี้
Yes sir สอบเสร็จแล้ว
สอบเสร็จแล้วมีความสุข
นี่รีเพื่อนรัก
เรียก ทุกคนเขียนว่าอะไรดิพี่ช่วยคิดหน่อย
คิดถึงเพื่อนๆ
เออพี่ฟอร์ไม่อยู่วันนี้กลับช้า
แอบไปเที่ยว
พี่ฟอร์สอบเสร็จแล้วไง
ต่อ
เขียนเลยครับขอแหวกแหวกเขียนแบบดุๆก็ได้
เขียนแหวกแหวกแหวก เขียนแหวกแหวก
เขียนฟอร์เป็นอย่างพี่ฟอร์เขาคิดถึงพวกเราค่ะทุกคน
โอ้เป็นพระเอกหัวใจเธอ
เออจริงพี่ฟอร์ชอบมีเพลงประหลาดประหลาดมาร้องให้หนูฟังทุกคนแบบ เพลงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบเพลงอะไรอะพี่อย่างเงี้ยประจำเลยอะ เขินมันไม่ที่